หลังจากที่สโมสรแมนยูไนเต็ดและก็เอริกเทนฮากนะครับได้ลงดาบคริสเตียโนโรนัลโดหั่นชื่อไม่ให้ไปมีส่วนร่วมกับเกมที่เจอกับเชลซีคืนนี้รวมถึงสั่งให้ไปซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยพอเอาเข้าจริงๆวัน matchday วันเนี้ย การ press conference เนี่ยยากลำบากมากเลยนะครับเพราะว่านักข่าวไล่จี้ไล่ต้อนกุนซือของแมนยูไนเต็ดอย่างหนักหน่วงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักข่าวทั่วโลกไม่ถามประเด็นเรื่องความพร้อมของคืนนี้เลยว่าใครเจ็บใครป่วยใครจะได้ลงตัวจริงแผนการเล่นจะเป็นอย่างไรทุกคนถามถึงโรนัลโด้หมดเลยว่าทะเลาะกันจริงหรือเปล่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรกับตำนานคนนี้นะครับซึ่งความจริงออกมาแล้วนะครับเทนฮากแถลงการเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วโรนัลโด้ปฏิเสธการลงสนามจริงๆนะครับตอนแรกมันมีสองฝั่งก็คือฝั่งแรก ไม่ได้ให้ลงเอาอีลังกาลงก่อนแล้วโรนัลโด้หงุดหงิดว่าโอ้ฉันยังต้องลงทีหลังดาวรุ่งเลยกับข้อที่สองว่าสั่งให้เปลี่ยนชุดแล้วแต่สุดท้าย ซี อาร์ เซเว่น ปฏิเสธการลงสนามเพราะมันเหลือแค่สามนาทีสุดท้ายอันที่สองเป็นเรื่องจริงครับ นักข่าวถามเลยนะครับว่าเขาปฏิเสธการลงเล่นใช่ไหมเทนฮากตอบว่า yes นะครับผมอ่านให้ฟังเลยนะครับนักข่าวถามว่า Eric
How we did in companies like
did he refuse to come onto the pitch on Wednesday night เขา ปฏิเสธการลงสนามในค่ำคืนวันพุธใช่ไหมเทนฮากบอก
I'm, I'm the manager. I'm
yes เพราะ ฉะนั้นโรนัลโดปฏิเสธการลง
responsible for the
เล่นนะครับนักข่าวก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้ว
top sport culture.
เหตุผลอะไรทำไมโรนัลโดถึงไม่ลงสนาม
I have to set standards and values uh, culture.
เทนฮากตอบว่านั่นเป็นเรื่องของผมกับ ซีอาร์เซเว่นผมคุยกับเขา
We are in a team.
แล้วซึ่งผมขอไม่
In a team we have we have standards, we have values,
บอกตรงนี้ นะครับทีนี้
and I have to control that.
มันก็ย้อนกลับไปใน นัดที่เจอกับราโยตอน
So after I run,
pre-season
I thought uh, it's unacceptable, but he wasn't
ที่จบครึ่งแรกแล้วโรนัล โดก ลับบ้านเลย
he wasn't the only one.
เทนฮากบอกว่าวันนั้นผมได้ส่งคำเตือนถึง
It's for everyone.
ทุกคน
So it's the second time
ไม่ใช่แค่โรนัลโดเพราะมันมีมากกว่าหนึ่งคนที่ทำก็คือจบครึ่งแรกแล้วกลับบ้านเลย
have consequence. That is not what we did.
ผมบอกไปแล้วว่ารับไม่ได้นะ
Uh,
กับการกระทำแบบนี้
so we miss him tomorrow.
ซึ่งพอมันมาวันนี้ปัจจุบันแล้วมันยังมีเหตุการณ์แบบ
That is a miss for us, for the squad.
นี้เกิดขึ้นอีก
It's a miss.
คนคนนั้นจะต้องได้รับ การแบน
Uh, but I think it's important
นั่นคือสาเหตุที่ทำไม ซีอาร์เซเว่น
for the
ถึง มีวันหยุด
for the attitude, for the mentality from the group.
เสาร์อาทิตย์เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นในเกมที่เจอกับเชลซี
Now we have to focus on, on Chelsea.
นะครับอันนี้ชัดเจน
Uh, that is the most important.
นักข่าวพยายามถามกลับไปว่าเฮ้ยณตอนเนี้ย ถ้าหากมกราคมโรนัลโดอยากย้ายทีมเรามี option ในการซื้อตัวกองหน้าเพิ่มไหมเพราะ คนที่ซื้อไปอย่างแอนโทนีมันก็
Will have a reflection
work นะ
for him,
เทนฮากบอกผมยังคงไว้ใจโร
but I think it's
นัลโด I still count on him ภาษา
also for everyone else.
อังกฤษ count on him แปลว่า
Uh, it's um, I set a goal start of the season,
ไว้ใจนะครับอย่างเช่นเอ่อเหมือน trusted นะ ครับ
and then
Can I count on you ผมไว้ใจคุณได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
the next time has to be consequence. Uh, otherwise,
เขายังคง count on โรนัลโด
um, when you are
ยังหวังให้โรนัลโดเล่นให้ จบฤดูกาลและเขาเป็น
living together, uh, when you
ส่วน สำคัญของแมนเชสเตอร์
are playing together,
ยูไนเต็ด
football is a team sport.
นะครับเพราะฉะนั้น
Uh, so.
การซื้อกองหน้าคนใหม่ยังไม่ใช่ item ที่ถูกต้องณตอนนี้ ทีนี้โดนจี้อีก นักข่าวบางคนบอกเฮ้ย สุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้ออกมา say sorry อะไรเลยนะ มันคือการแถลงการคุณเห็นหรือยังเทน ฮากก็บอกว่าก็เห็นแล้วแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งจากการที่เขาพูดคุยกันสองคนเนี่ย ผมผมโอเคกับ กับบทสนทนานั้นนะครับคือเขาไม่ได้เปิดเผยว่าคุยอะไรกันแต่เขาบอกเขาไม่ติดใจเรื่องที่ โรนัลโดจะขอโทษหรือไม่ขอโทษ นะครับนอกเหนือจากนั้นการให้ไปซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด เขาบอกไม่ต้องคิดมากนักฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีแมตช์มีฟิตเนสถ้าไม่ได้ร่วมไปเล่น เกมล่าสุดก็ต้องไปซ้อมซ้อมตอนนี้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ก็ต้องซ้อมกับรุ่นน้องเพื่อที่จะให้พร้อมในเกมต่อไปที่เจอเชอริฟนะครับโรนัลโดยังคงเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้หลังจากนี้พอจบเกมเชลซีผมก็จะไปคุยกับเขาก่อนว่าเออเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะพิจารณาการลงเล่นนัดต่อไปที่จะเจอกับเชอริฟในยูโรปาลีก นะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียว นะฮะเอ่อทีนี้ เรื่องของเกมโอ้โหเนี่ยโดนถามคือเรื่องโรนัลโด้โดนถามประมาณ เจ็ดแปด คำถามอ่ะบอกหงุดหงิดหรือเปล่าแทนที่จะมานั่งพูดว่า จะลุ้นที่สี่ได้ไหมฟอร์มกำลังดีจี้เชลซีหนึ่งแต้มต้องมานั่งถามกันถึงถึงเรื่องของโรนัลโด้นะครับแกก็บอกว่าก็เข้าใจได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในใน job นะครับส่วนค่ำคืนนี้ที่เจอกับเชลซีนะครับ เออหลายคนก็พยายามจี้ว่า ฟอร์มที่ดีนะตอนนี้มันอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ด เพราะ ลูกทีมของเขาชนะ บิ๊กเกม ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลชนะสเปอร์ทั้งสามเกมมันเกิดขึ้นในบ้าน แล้วคุณจะทำยังไงให้เกมเยือนเนี่ยมันแข็งแกร่งแบบนี้ เทน ฮากบอกว่าเอาตรงๆผมชอบเล่นหมดนะในบ้านตอนนี้เราสร้างความน่าสะพรึงกลัวในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วหลายคนไม่อยากมาเยือนสนามของเราแต่ในทางกลับกันผมเองก็ชอบเล่นเกมเยือนนะเพราะอะไรสนามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหเกมเยือนเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ได้ไปเยือนในหลายๆสนามซึ่งถามว่าระหว่างเกมเจ้าบ้านกับเกมที่ออกไปเยือนเนี่ย สำหรับผมแล้วไม่มีความหมายเลยเพราะมันคือการเล่นเหมือนกันสนามเดียวกันสนามใหญ่ๆเหมือนกันแล้วก็มีสิบเอ็ดคนเจอกันมีกรรมการหนึ่งคนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็พยายามที่จะทำให้ ผลงานดีเยี่ยมเพราะอย่าลืมว่าเชลซีเองนะตอนนี้คือเขาเก็บคลีนชีทได้ห้าเกมติดตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว นะครับส่วนความพร้อมค่ำคืนนี้อองโตนี่มาซิยาวกลับมาซ้อมแล้วเช่นเดียวกับอารอนวานบิซาก้าแต่ทั้งสองคนยังไม่พร้อมในการลงเล่น นะครับก็เป็นข่าวดีว่ามาซิยาวกลับมาซ้อมแล้วนั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้ส่วนเชลซีเองคืนนี้ก็น่ากลัวหลายขุมกำลังเลยนะครับเพราะว่าเขากำลังเล่นดีก็ต้องดูว่าสุดท้ายเนี่ย แกรมพอตเตอร์จะเอาโอบาเมยางลงหรือว่าอาร์มันโดโบรยาลงสนามเพราะว่าเกมล่าสุดที่เจอในกลางสัปดาห์ กับเบรนท์ฟอร์ดเขาใช้โบรยา จริงๆก็มีประเด็นเรื่องเฮ้ยคุณเพิ่งแพ้ไบรตันไปเกมแรกของฤดูกาล วันนั้นอ่ะแกรมพอตเตอร์คุมทีมนะวันนี้คุณได้เจอกุนซือเก่าเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับหมายถึงที่เคย เพิ่งจะปัดมือมาก็บอกว่าก็คนละทีมไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับตอนนั้นก็คุมไบรตันตอนนี้ก็คุมเชลซีนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือการอัปเดตล่าสุดตรงนี้เลยแถลงการของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอริกเทนฮากแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีเนาะแกก็ต้องแกก็ตอบแบบ บางทีแกก็ไม่ค่อยอยากพูดแกก็บอกเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของนักเตะกับตัวเขาเองนะครับเขาขอไม่บอกละกันนะบอกได้เท่าที่พูดได้นะครับอ่ะประมาณนี้ท้ายสุดครับคุณผู้ชมครับก่อนไปดูบอลค่ำคืนนี้นะฮะฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลเตะคู่แรกนะครับหกโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวเอ่อ พี พี ที วี ถ่ายบาเยิร์นเจอฮอฟเฟนไฮม์ตอนสองทุ่มครึ่ง นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมว่าที่ผมให้ เปิด ทัวร์บริษัทเพื่อนของผมเปิดทัวร์ที่ไปโอลด์ทราฟฟอร์ดเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดก็คือเหลือหกที่สุดท้ายนะครับมีคนจองเข้ามาแล้วสิบแปดคน นะครับรวมผมด้วยเนี่ยคือเราจะนับยี่สิบห้าคนก่อนนะครับนะตอนนี้เพราะว่าราคามันต่ำกว่าตลาดเยอะมากๆเลย และขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงว่าผมมักจะพูดเสมอว่าเราไปเมืองเดียวคือแมนเชสเตอร์คือผมจะสื่อว่าเราไม่ไปลอนดอนนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเรานอนแมนเชสเตอร์ครับแต่เราไปเมืองลิเวอร์พูลด้วยเราไปยอร์กด้วยเมืองยอร์กสวยมากแล้วเราก็ไปเมืองลีสเพราะฉะนั้นเราไปหลายเมืองผมขอแก้ไขข้อมูลตรงนี้นิดนึงแต่เราแค่นอนแมนเชสเตอร์ที่ผมบอกว่าเรานอนเมืองเดียวนะความหมายคือผมไม่ไป มิดแลนด์นะผมไม่ไปเบอร์มิงแฮมนะผมไม่ไปลงใต้ไปลอนดอนนะเพราะมันไกลผมจะอยู่ละแวกภาคเหนือเอ่อละแวกภาคเหนือก็คือแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลแมนแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลมันห่างกันแค่ห้าสิบไมล์ครับขับรถแป๊บเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเราไปหมดนะครับแล้วเราทัวร์ stadium tour เนี่ยห้าสนามนะครับสามสนามเนี่ยทัวร์แน่นอนก็คือโอลด์ทราฟฟอร์ดเราไปแอนฟิลด์ด้วยแล้วเราไปเอติฮัดก็คือสนามแมนซิตี้สนามลิเวอร์พูลสนามแมนยูส่วนอีกสองสนามอันนี้ยังไม่รับปากเพราะ เวลาทีมเล็กอะครับเช่นเอเวอร์ตันที่เราวางแผนจะไปกูดิสันพาร์คเพราะมันอยู่ใกล้กับลิเวอร์พูลนิดเดียวเองมันอยู่ใกล้กับแอนฟิลด์แทบจะเดินหน้าปากซอยแล้วก็อีกสนามนึงก็คือแอร์โรดเนี่ยอันเนี้ยสองสนามเราขอตีว่าไปถ่ายรูปหน้าสนามก่อนเพราะเวลาผมเคยเดินดุยๆเข้าไปเพื่อนผม ไอ้เจ้าโดมโปรดิวเซอร์ พี พี ที วี มันเป็นแฟนเอเวอร์ตันผมขอไปทัวร์สนามมันไม่ได้ครับมันเอากระดาษให้ให้ดูเลยครับว่าตารางเดือนนี้มีแค่ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้มันไม่มีทุกวันเหมือนทีมใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราจะ stadium tour กันสามสนามแล้วก็ไปหน้าสนามอีกสองก่อนนะตอนนี้ก็คือห้าสนามนะครับในราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฉพาะหกที่สุดท้ายใครอยากที่จะไปอังกฤษกับผมผมนำทัวร์เองไลน์มาหาได้เลยที่ไลน์ ป๊อป วีระพลตรงนี้นะครับส่วนคลิปในวันนี้ครับสนับสนุนโดย เอ ที เค จากบริษัท Inter Premium Outlet หลายคนซื้อไปแล้วเพราะว่าราคามันถูกลงอีกสองบาทด้วยซ้ำนะครับสำหรับ Hip Biotech อันนี้นี่คือเป็นก้านสามารถแหย่จมูกก็ได้หรือว่าแหย่คอก็ได้นะครับคือจริงๆมันตอมอมันแหย่คอแล้วก็ แหย่แหย่จมูกเสร็จ ก็แหย่คอก็ได้นะครับในราคายี่สิบเจ็ดบาทต่อหนึ่งชุดนะครับถ้าซื้อยี่สิบชุดในราคาห้าร้อยสี่สิบบาทจะมีแถมแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ที่เป็นแมสคุมหมด ให้หนึ่งซอง และถ้าสั่งสองกล่อง นะครับในราคาห้าร้อยสี่สิบบาทสั่งสองกล่องส่งฟรีทันทีเพราะฉะนั้น เอ ที เค บริษัทนี้ถูกกฎหมายและถูกราคาโรงงานนะครับไม่ต้องไปซื้อตามร้านขายยามันแพงกว่าแน่ๆไลน์ไปหาได้เลยที่ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด ตรงนี้ใครที่สัมมนาเป็นโรงเรียน International ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ใกล้จะเปิดเทอมวางแผนจะรับนักเรียนกลับต้องตรวจทั้งโรงเรียนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับมามีคนหนึ่งเดี๋ยวมันจะติดกันใหญ่นะครับเพราะ อาร์ เอส วี เองตอนนี้ก็ระบาดแยกให้ออกระหว่างไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี แล้วก็โควิดไลน์ไปหาได้เลยที่ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด หรือว่าใครจะแต่งงานช่วงปลายปีจัดสัมมนาก็โทรหาเบอร์นี้ได้เลย เอ ที เค บริษัทนี้ยืนยันว่าของดีราคาถูกและถูกกฎหมายครับอ่ะประมาณนี้นะครับมาเจอกันสั้นๆช่วงแถลงข่าวก่อนแมนยูเจอกับเชลซีคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งครับ